วินิวว่าเยอะแน่เลยวะคนยังไม่โดดเลยดูดิ
รอบนี้ยังมีคนปะไว้เฮีย
เยอะแน่อะตรงละ พึบพึบพึบเรียบ เนี่ย
ตามมัน
เฮ้ยมันไปออกขวามันออกขวา
ทำไมไม่มีเลยวะทางซ้ายตรงอีเมลก็ไม่มีใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ที่ไม่เห็นไม่เห็น
ขวามือไอ้บอมก็ไม่มีอ่ะมันจะมีโซนหลังเมือง
ตรงเราไม่มีเลยนะ
เห็นยัง เห็นยังนั่นน่ะสองตัวน่ะ
โซนล่าง
ใส่วะ
อ๋อเห็นละ
โซนล่างเมืองโซนล่างเมือง
ขวาขวาขวา
โซนล่างเมืองอ่ะ
เอาเมืองใช่ทำไมมาแค่สองวะ
มันเก๋าไง ไม่เก๋าอย่า mark ไอ้เหี้ยพอ mark ก็เสือกยิงไม่โดน
อันนี้คือมัน
หมายถึง
ไอ้บอมมาดี
<laughs>
อะไรไปเนี่ย
ไอ้บอมอีกละ ไอ้บอมอีกละไอ้บอมกูตัวโดน
กูโดนทุกเรื่อง
ระวังตัวโดนฮะรับจบ เกมมีหรือเปล่า
มี
เอ็มมีรถบอ
มี เสียงเข้าปะวะ
โอเค
อาฟาร์มพีเปา
มีหรือไม่มีนะพี่
มี
อ๋อ
บ้านนี้ไม่มีคนนะไอ้บอม
เรียกว่าเสียงไม่หาย
ไม่ได้ปะไอ้บอม
อยากได้กดดังกลางวง
ไปดิครับ มันยังไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพี่อยู่แล้วบอมเดี๋ยวพี่จัดให้ไอ้น้องมาดิไปด้วยกันเถอะ
ไปด้วยเว้ยไปด้
กลัวตายวะ
วย
กลัวตายวะคูณหกเหลืออีกอันนึงใครเอาปะเฮ้ไม่มี
แล้วครับ
อย่าปาดหน้าอย่าปาดหน้า
คนสดเนี่ยชอบปัดหน้า
<laughs>
แล้วก็ปั๊มเรียบร้อยเอ้ยมีรถอีกคันนี้
เจ้าเหรอ
เอา
ขับถนนได้ปะวะโอ้ยเขาไป
เอาก็ความ
เอาถนน
ลายนู้นแป๊บนึง
ได้จัดได้
ได้เลย
หักซ้ายหักซ้าย
จัดได้ คือเขายังวิธีวิธี
เสียงเครื่องบินหรือเสียงรถวะ
นั่นดิพี่กำลังคิดอยู่เนี่ย เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
เฮ้ยเฮียบ้านขวามีคน
หายละ
พี่นิวมาแค่ไหนบ้านที่เขาบอกคือบ้านไหน
หาย
บ้านนี้ ฆ่าแม่งก่อนไหมบอมมันจะคนเดียวปะวะ
สองเสียงนะพี่
สองคนสองเสียงปะไอ้บอมรอดิ
เข้าบ้านแล้วดิพี่
เสร็จแล้ว
น็อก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 
สวย สองคนทิมได้เลย
อ่าใจมาเลยได้ได้
พี่เบนผมไม่มีระเบิดวะหน้าบ้านเลยหน้าบ้านเลยพี่หน้าบ้านเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยมีตัวเนียนอยู่
น็อก ตรงไหนวะ ตรงไหนบอม
โอ้โหไอ้เหี้ยรถแดงพี่รถแดงหน้าผม เออ
ช่วยหน่อยขับไปลงรถแดงให้เลยหน้าพี่หน้าพี่ตรงมาร์คสี่มาร์ค
ไหนวะ
ก็เออ
สี่
ไอ้บนบ้านมีคนนี่
สาม
อ้าวชิบหายแล้ว พี่นิวระวัง
ลงแป๊บเหมือนเห็นอะไรแวบๆเหมือนเห็นอะไรแวบๆพี่ไม่แน่ใจ
มีเหรอ มันมีแค่สองคน
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
เนี่ยระเบิดใส่รถแดงเลยเหรอในสโมกอะ
หนูต้องปั๊มยาหนูต้องปั๊มยา
เอ๊ะแต่เพื่อนมันอยู่ตรงนี้นะ
สองวิ นี่ไงมึงมองให้เพื่อนเหรอ
ครับ
ไม่มีรถไม่มีระเบิดวะ
ระเบิดให้หน่อย
แต่
ไม่มีไม่มีไม่มี
อยู่ในสโมกเหรอ
ระเบิดแล้วอยู่ในสโมกอะ
ใช่พี่เนี่ย
เจ้พี่ไม่ได้มองตรงนี้วะ
ระวังเขาออกมานะพี่
อยู่นะเดี๋ยวอยู่นะ
น็อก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 
สวยอิ่มเอ็ม
จบ
เจ็บแน่แล้วเขามานั่งอะไรอยู่ตรงนี้
มานั่งฝั่งมึงใช่ไหม
โอ้
โทษ
น่า
ใช่พี่
กับบอมพี่มองไม่เห็นไอ้เหี้ยพี่มองแค่ฝั่งบ้านเว้ย
ผมก็นึกว่ามันอยู่ในบ้านเว้ยใช่
ไม่เป็นคนยิง เออถอยเร็ว
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
เกมท้ายกูอดเล่น เฮ้ย
แล้วหนูเกาะไม่เต็มทีเดียวน็อกนะเนี่ย
จุดเติมเลือดก่อนได้นะไอ้เมม
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
ได้เพื่อนเขานะเว้ยนะ
ได้แล้วคุณ8 อิ่มเอคอมเพนเหลืออิ่มเอมขอถามเหลือด้วยอิ่มเอม
อยากได้ first aid
เก็บเลย ตัวนี้ไม่มีเลยว่ะ
เฮ้ยบอมหมดเล่นวะ กูก็มองแต่ฝั่งนี้ไอ้เหี้ยเห็นตัวไอ้เหี้ยนี่อยู่
ผมก็คิดว่าเขาอยู่ในบ้านเลยครับผมไม่ได้มอง
เออ
ทุกคนอยู่ในบ้านเนาะ
เพราะตอนแรกกูเห็นมันวิ่งออกมาเว้ยแล้วกูจอดแล้วมันเหมือนมีคนเห็นกูมั้งมันก็
เฮ้ย
ไอ้เที่ยนี่เพื่อนมันปะเนี่ย
เลยวิ่งกลับ แม่นด้วย
ตรงไหนอะ
เขาบนเขาแหละ
น้ำอ่ะเดี๋ยวละ สองตัวพี่
ไหนวะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวที่คอมโบกับหนูปะ
เจอห้องน้ำอีกตัวหนึ่งเหลือห้องน้ำอีกตัวใช่ใช่ใช่เหลือตัวห้องน้ำอีกตัวหนึ่งเพื่อนมัน
เอ้ยเอาแม่งได้บอกว่างั้นนะเหี้ยห้องน้ำไหน
ข้างหน้าข้างบนพี่มาร์ค
ห้องน้ำมาร์คพี่มาร์ค
มันน่าจะเอาชูเพื่อนอยู่อะ
สองละ
เดี๋ยวพี่ฉีกซ้ายให้
เสร็จแล้ววิ่งออกขวาไม่ต้องไปก็ได้พี่อยู่นี่แหละ
ออกขวาชุบเสร็จแล้ว
มาแล้วรอหน่อยยิงมันไป
มา กลับมา
เปิดน็อกเปิดน็อกเปิดน็อกให้ทีเดี๋ยวกลับ
มันไม่วัดแล้วพี่มันไม่วัดแล้วมันออกขวาหายไปแล้ว
โอ้ไอสัตว์อย่างกันรู้
บอกแล้วว่ากลับมา <laughs> เอาอะไรอ่ะอีเมลเอาอะไร
ชิคแพดค่ะกับแม็กดำ
แพทไม่มีแต่แม็กดำ
เอาแม็กดำอันหนึ่ง
ไม่มีดอก
ประตูไม่เปิด
ตัวไม่เปิดแปลว่าไม่มี
อ๋อ <laughs> เก็บทุกซอก
ใช่
ตอนนี้หายยังมาแฟ้ม stream อ่ะน่าจะหายปกติแล้วปะ
พี่ก็ดูที่โปรแกรม
เป็นอะไรวะ
stream มันเป็นสีเขียวยังถ้าเป็นสีเขียวแล้วคือปกติ
เป็นแล้ว
ถ้าเป็นแล้วคือปกติ
ถ้าเป็นเพราะมันเป็นอะไรเน็ตเหรอ
ตกกะปิตกกะปิ
ไม่รู้อ่ะบางทีหนูก็เป็น
ใช่ ไม่เสถียร
ไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตหรือเป็นที่แพลตฟอร์ม
แต่รู้รีเน็ตแล้วอะตอนแข่งอย่าเป็นก็พอไอ้เหี้ย
จะเป็นมึงที่เป็นตอนนี้
เออไอ้เหี้ยตอนกูแบบเล่นธรรมดาอะมึงเป็นดิเป็นไปเลยกูไม่ว่ามึงสักคำไอ้สัตว์เป็นตอนแข่ง
โอ้
พี่นิวบอกว่าบทไม่มีคนใช่ไหม
เป็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีคนนะแต่โบสถ์มีแล้ว
โอเค
ไปปะล่ะข้างล่างไปเล่นข้างล่างปะล่ะ
ไป เก็บรถตรงไหนได้บ้างวะ
ปักกี้ก่อน นี่
ไม่มีรถขับมาปะ มีรถขับมาปะ
ไหนวะ
มอไซค์อ่ะ
ใช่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 
อ๋อขับไปละ
ใช่ใช่ใช่ไปทางนู้น
เลี้ยวหนีไปแล้ว ยิงพอดีเลยเฮียยิงเล่นไปที่
เออ
ไอ้สัส
ไม่มีรถขับลงมานี่จอดนี่จอดนี่
หลุมหลุมหลุม
บุมบลลืมบุมบุม
มาร์คสาม
มอไซค์ด้วยวะ
หลุมชาร์เปอร์หลุมชาครับเปอร์
ตีมอไซค์วะ
เฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์จะขับผ่านอีกวะ
เฮ้ยเต็มเลย
โหทางไหนก็ไม่สวย
เต็มเลย
แม่งเลย
มาจอด
2 hours later.
นี่ก็ได้อีเมมมาจอดตรงกลางเนี่ยอีเมมตรงพี่เนี่ย จอดอย่างนี้เลย มาจอดจอดกันแล้วจอดกันแล้วจอดไปเลยจอดไปเลย
ตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
ถอยถอยถอย
มีปัญหาการขับรถแม่งเอ้ย
User in your channel timed out.
นั่นพี่เบนซ์ทำดาว
พี่เบนซ์เหรอพี่
หายละ
เออ
แล้วใครเป็นคนขับ
พี่เบนซ์ขับ <laughs> น่าจะหลุดแค่
หายละ
TS มั้ง
ก็จะหลุดแค่เทียสเลย
User entered your channel.
เฮ้ยคุณตุดเหรอ
TS พี่หลุดอย่างเดียวอะ
ใช่
หลุดแค่เทียสอะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ยเกมเอ้ยเน็ตเป็นอะไรวะ
เหมือนนิวตอนนั้นน่ะพี่ที่ OBS มันดับใช่ไหมแล้วมันก็ทำดาวไอ้ TS ไปด้วยอ่ะ น่าเป็นที่เน็ตแหละ แต่ว่าเกมอ่ะไม่หลุดนะงงเหมือนกันเหมือนจะได้วะ
มีรถข้างหลังมาอีกพี่
โอเค
มาทางเราแล้วเนี่ย
ขึ้นมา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 ทางเรา
จะเป็นรักแกไม่เป็นหรอครับ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มาเลยแหละ น็อกตัวหนึ่ง เต็มที่นะ
ได้พี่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 
น้อยตัว
พี่เจ็บมาก
แต่ตัวเดียวปะ
มาแล้ว
สวยค่ะ เฮ้ยอันนี้ตัวซ้ายตัวซ้าย
โอ้ยเหี้ยนี่ขึ้นมา
เป็นคนชิดพี่เหรอ
เออ
อ๋อเห็นแล้วบนเนิน
โอ้เยอะว่ะ
สามตัวยังต่ำ
มันคือบ้านมักเสี่ยวมา
มาดิเอาวัดสุดมาดิมาดิกูก็วัดสุดเหมือนกัน
เฮียมันไม่น็อกได้ไงวะพี่นิวยิงโคตรเจ็บ
สองนัดอะ
เหี้ย เดี๋ยวดอก
โอ้พี่นิวมันไม่น็อก
พี่โดนไปไหนวะ
เฮ้ยมันโดนฉกมันโดนฉกมันโดนฉก
หมวกสามหมวกสามออฟนะพี่นิว
ฮัลโหลมันโดนฉกอยู่นะฮัลโหล
แป๊บนึงพี่เว้น
ไอเชียนี่วัดสุดกับกูดิ
เนี่ยมัน น็อกสองแล้วนะมันน็อกสองแล้วนะ
ไม่พี่
โอเคโอเคมัน
คนละตี้คนละตี้
เอ้า
เชียนี่ยังวัดกับนิวอยู่เลย
ก็มันตี้มัน
ตัว
อาจจะเป็นตัวแยกเปล่า
คือตี้นี้ไงนิวมันโดนทางนี้ฉกบอกอยู่
วัดกันอยู่สองตัว
อาจจะเป็นตัวแยกเปล่าแต่มันยังวัดสุดกับนิวอยู่เลยไอเชียเนี่ย
เออ มันไม่สนใจเฮียเห็นปะล่ะ
เฮ้ยมันขึ้นมาเดินอีกแล้วเนินนี้แล้ว วัดสุดกับกูอะเอาเกินเพื่อนโดนตีแล้วมึงยังไม่ไอ้นี่หรอ
ทำให้อ้าวมันโดนคนอื่นยิงน็อกนี่หว่า หนูลาดมาตัวที่มันมาสุดกับพี่นิวอ่ะตายแล้ว
ตัวไหน
ระวังตรง mark สี่นะ
ทั้งสองอะเหรอ
ใช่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 หนูลาดมาเนี่ยเมื่อกี้
แม่งโง่ไอ้เหี้ย
ระวัง mark สี่ระวัง mark สี่ ตกไปอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยตายแล้วอะ
ผมระเบิด
ตรงต้นไม้แห้งตรงต้น มันต้นไม้ตายปะ
ซ้ายต้นไม้ซ้ายต้นไม้พี่
ปิดแม่งก่อนเลยบอกว่าไอ้เหี้ยเมื่อกี้ปิดกูอะ
เอาดิ เฮ้ย
โอ้โห
น้อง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  โดนหลังเข้าโดนหลังเข้า
พี่หนูโดนไฟเต็มตัวเลยไฟใครวะ
ไฟ พี่ลงมาไฟพี่เอวหัว รัดไฟเอาต้นไฟ
ตายตายตาย
คนที่ยิงพี่ตายเหรอ
ได้ชุบว่ะได้ชุบว่ะ
ใช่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 
เฮ้ยนี่มีเหมือนจะมีตี้นะอิมเบมระวัง
มีอีกมีอีกมีอีกพี่เมย์เห็นแล้วมีอีกต้นไม้แห้ง
เราได้เขาต้องเข้าวง
เขาวิ่งขวาพี่เราใต้เนินไปอ่ะ
ยังไม่ต้องพี่ได้เดี๋ยว
เฮ้ยต้นไม้แห้งนี้มีต้นไม้แห้งนี้มีพี่เบนขวาพี่
มันโดนมันน็อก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 พี่
มันโดนมันโดน
น็อกมันน็อกมันตายแล้วมันตายแล้ว
โอเค ตายแล้ว
เฮ้ยเราตี้หลังเราไปไหนแล้วอะ
หน้าพี่มิกหน้าพี่มิก
มักส้มมาไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้
ไอ้มักส้ม
ข้ามันตีหมดแล้วป่ะ
ระวังโบดนะ
ไอ้ตีข้างในมันจะออกมามันแฟดมาวะเอ้ยไกลๆเลยไปไม่ได้ไปไม่ได้นะไปไม่ได้นะมันอยู่ตรงนี้นะมันอยู่ตรงนี้
โอเคโอเคโอเค
เออ
มาเชื่อมมาเชื่อม
อุ้ยโบดออกมานะพี่ โบดอยู่ตรงนี้สองตัวโหพี่นิวพี่นิวพี่นิวบนได้บนได้พี่นิวมองมาหนูหน่อย
โอ้กูไม่มี first aid เลยนี่หว่า เอาเดี๋ยว
น้องตัวหนึ่งน้องตัวหนึ่ง
ไม่โดนเลย สองนัดแล้ว
น้อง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 โอเคโอเค
ตายแล้ว ช่วยพี่เบนก่อนช่วยพี่เบนก่อน
ผมมาพี่ ต้นไม้มีต้นไม้มีพี่เบสต้นไม้แห้งมีต้นไม้แห้งมี
บอก ขอระเบิดหน่อยดิ
ไม่มีมีไฟอามีไฟดอกไปแล้ว
อยู่ร่องเนี้ยอยู่ร่องเนี้ย
เอา
น่ะตรงที่ระเบิดมีตัวนึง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 
ตายแล้ว
อย่าให้มันออก
ตัวไหนตายอันนี้ตัวไหน
ตัวซ้ายเนี่ยตรงร่องบันไดเห็นปะตรงมาร์คสี่อะ
เหลือตัวซ้ายใช่ไหมคือตัวขวาตายแล้วถูกปะ
ตัวขวายังไม่ตายนะ
เอ้าแล้วที่ตายแล้วตัวหนึ่งคือตัวไหนที่พี่เนตอะเอ้ยนี่ไงขวา
คนละตัวกัน ตัวบันไดนี่ไง
ขวามี
ขวาใกล้พี่เบนซ์ขวาใกล้ขวาใกล้ตัวนึง
หมวกชมพู หนูปั๊มยานะ
เห็นปะในสมองปะ
สโมกอะใช่ใช่ใช่ ซ้ายมือพี่เนี่ย
เฮ้ยโอ้แล้ว น็อกเหลือตัวไกล
ตาย
เกือบแล้วกู
ตายแล้วพี่
แล้วตายแล้วตายแล้ว เอาอ้อมขวาก่อน
เดินไปเช็ดก็ได้นะพี่เห็นมันเป็นเนินต่ำอะพี่พี่ได้เปรียบมัน
เดินใกล้ไม่เห็นเลยวะหุ้ยวง มีตรงหนูพี่มองบนหัวหนูหน่อย
นิวไม่ต้องเดินเยอะนิวมันอะ
สองตัว
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างพี่พี่อยู่
โอ้นิวเดี๋ยว
สอง
บนหัวมันสุดพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮียไม่ตาย
เดี๋ยวมาช่วยนิว
เดี๋ยวตัวเดียวพี่เบนซ์ข้างใต้ตีน
หนูคันถอยได้อยู่อะเล่นก่อนได้พี่น็อกแรก
เดี๋ยวต้องชุบอะ10 วิ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ทำแล้ว
เอ้าโอเคโอเค
สามสามสาม
เฮียหนูยิงวืดรอบหลัง
ต้นไม้ต้นไม้พี่
เฮ้ยขวาล่างมาพี่ซ้ายคุณผิด
ขวาหรือซ้าย
วิ่งขึ้นมา
ซ้ายวิ่งมาขวา
หลัง
โห หลังมาไงวะเนี่ย
ตาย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  นิวช่วยไปหน่อยนิวพี่เติมด้วยก่อน
หลังงู
สุดท้าย
แบท
ตัวไหนน็อก
แล้วคร
โมเมนต์
ตัวไหนน็อกั
บ
เดินหน้าพี่
ตัวไหนน็อก
ถ้าพี่เบนซ์หน้าใต้ตีน
โอ้เนตลงตีนกูเลย
แบทโมเมนต์ว่ะ
โอ้โห
เฮียโคตรโหดเลยว่ะ
สุดยอด SLR หนูแค่เวล
Microphone.
M4 เขานี่ของจริงเลิกเล่นแล้วเบอร์เดียวไอ้เหี้ย
2 เองค่ะ
Microphone activated.
<laughs>
เบอร์เดียวยิงไกลๆไม่ไหวว่ะกูแบบยิง M4 มันเข้ามากเลยนะเว้ย้
โอ ยหนูยิงตัวหลังอย่างกาก
รออะไรอ่ะ
ชอบดูตุกใช่เหรอ
เลย
ไปละครับ